ตอนที่ฉันขึ้นมาบนรถ ฉันเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าฉันยังสวมใส่เสื้อของคุณแซมอยู่เลย แถมฉันยังไม่ได้เอาเสื้อของตัวเองจากห้องซักรีดกลับมาด้วย แต่ตอนนี้ฉันต้องการจะกลับบ้าน ฉันจะต้องกลับไปหาแม่แล้วล่ะ ฉันรู้สึกค้างคาในอารมณ์เหล่านั้น ฉันไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อน แต่คุณแซมเป็นผู้หญิงนะ รถแท็กซี่กำลังเลี้ยวไปออกจากย่านแห่งนั้น แสงไฟและเสียงจากภายนอกและผู้คนมากมายรายล้อมอยู่รอบตัวฉัน ฉันแตะมือที่ริมฝีปากตัวเอง คุณแซม นี่เธอจูบฉันจริงๆเหรอ เธอทำลงไปได้ยังไง ฉันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปนานมากกว่าฉันจะกลับมาถึงบ้านอีกครั้งหนึ่ง ฉันคิดว่าแม่คงเข้านอนไปแล้วแหละ เพราะฉันโทรบอกว่าแม่ไม่ต้องรอฉัน ฉันเดินเข้ามาที่ประตูห้อง และฉันก็ล็อกประตู สภาพของฉันในตอนนี้มันยับเยินมาก ผมกระเซิงไปหมด ในความมืด ฉันพยายามเดินค่อยๆ เพราะกลัวว่าแม่จะตื่น ฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน แม่คงจะต้องรู้สึกไม่ดีแน่ๆ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าฉันกลับมาช้าขนาดนี้ ฉันช้ากว่าเวลาที่บอกแม่ไปตั้ง1 ชั่วโมงน่ะ แต่ว่าในตอนนั้นแม่ก็เปิดไฟและเดินออกมา นี่ทำไมลูกกลับมาดึกขนาดนี้ล่ะ มิเชล ก็หนูบอกคุณแม่แล้วไงคะว่าหนูจะกลับเย็นนะคะ หนูทำงานเพิ่งจะเลิกนะคะ มิเชล ลูกกลับมาเกือบจะเช้าเลยทีเดียวนะ และนั่นลูกแต่งตัวอะไรน่ะทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ คือวันนี้หนูทำงานเลิกดึกไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะแม่ คราวหลังแม่ไม่ต้องรอหนูก็ได้ค่ะ แม่นอนไปก่อนได้เลยนะคะ อาหารที่แม่ทำให้ลูกนะคงจะต้องเก็บไว้กินพรุ่งนี้แล้วล่ะนะ ขอบคุณนะคะแม่ ลูกรีบไปนอนดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้หนูก็ต้องทำงานแต่เช้าอีกนะ ราตรีสวัสดิ์นะคะแม่ มิเชล อะไรคะ นี่มันอะไรกันนะมิเชล ความจริงแม่โทรไปถามที่ทำงานของลูกนะ เขาบอกว่าวันนี้ลูกออกไปจากที่ทำงานก่อนเวลาด้วยซ้ำเนี่ย แม่ไม่รู้ว่าลูกไปไหนมา แต่ว่าลูกก็รีบไปนอนเถอะนะ ค่ะแม่ ฉันไม่กล้าบอกความจริงกับแม่ ฉันโกหกแม่ไปแล้ว จะทำยังไง แม่บอกให้ฉันไปนอนแล้วเธอก็เดินไป ฉันเลยรีบกลับไปที่ห้องของตัวเองโดยเร็วที่สุด และไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้บอกความจริงกับแม่ ฉันรักแม่มากนะ แต่ว่าถ้าแม่รู้ว่าฉันไปไหนมา แม่ต้องโกรธแน่ๆ เป็นเพราะแซมผู้หญิงแปลกๆคนนั้น นี่เธอกำลังเล่นเกมอะไรกับฉันอยู่กันแน่ ฉันรีบอาบน้ำและเข้าไปในห้องนอน บนเตียงนั้นฉันนั่งคิดกับตัวเอง ฉันยังนอนไม่หลับเลย ฉันคิดเกี่ยวกับ เรื่องจูบนั้น ฉันไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ตอนพวกเขาจูบกัน ฉันเคยเห็นการจูบในหนังบ้าง แต่ก็เป็นการจูบระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง แต่ว่าแซมเป็นผู้หญิงนี่ เธอจูบฉันทำไมกัน ฉันรู้สึกอายจังเลยที่ต้องคิดเรื่องแบบนี้ แต่ฉันก็คิดถึงเรื่องราวทั้งวันนี้ คุณแซมพยายามจูบฉัน และเธอก็ดันฉันไปที่ริมหน้าต่างในห้องของเธอ ร่างกายของคุณแซม เนื้อตัวที่อุ่นๆ และสัมผัสที่มอบให้กับฉันมา คุณแซมวางมือบนต้นคอของฉันด้วย ขณะที่เราจูบกัน คุณแซมกดริมฝีปากที่ริมฝีปากของฉัน และแนบริมฝีปากด้วยกันแน่น แนบแน่นเข้ามา ฉันแทบจะหายใจไม่ออกเลย และฉันก็รู้สึกถึงลิ้นของคุณแซมด้วย และก็เกิดเสียงแปลกๆตอนที่เราจูบกัน คุณแซมเคยจูบแบบนี้กับใครคนอื่นหรือเปล่านะ ฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ว่าฉันได้ทำแบบนั้นลงไป แต่ก่อนฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องจูบเลยจนกระทั่งตอนนี้ คุณแซม มันเกิดอะไรขึ้นคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน คืนนั้นฉันแทบจะนอนไม่หลับสักเท่าไหร่ ไม่ช้าก็ถึงตอนเช้า ฉันรู้สึกปวดขาไปหมด และเหมือนจะลุกไม่ขึ้น เหมือนฉันจะรู้สึกป่วย แต่ฉันก็ลางานไม่ได้ เพราะว่าถ้าฉันหยุดงานแล้วบอกแม่ว่าป่วย แม่ก็ยิ่งจะสงสัยและอาจจะถามว่าเมื่อวานฉันไปทำอะไรมา ฉันก็เลยต้องลุกขึ้นแต่งตัวแล้วก็ออกไปทำงาน ที่บริษัทในวันนี้ฉันนั่งทำงานจนลืมกินข้าวเที่ยง และงานก็ล่วงเลยเวลามา และทุกคนก็ไปทานข้าวกันหมดแล้ว ฉันอยากจะทำงานให้ได้มากที่สุด จะได้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นๆ แต่ฉันว่าฉันต้องเอาเสื้อกลับไปคืนคุณแซม เพราะว่าเสื้อของคุณแซมยังอยู่ที่ฉันนี่นะ และฉันก็ไม่ได้เสื้อของฉันกลับคืนมาด้วย ตอนนั้นก็มีคนมาที่โต๊ะทำงานของฉัน เขาก็คุณโจอี้ คุณมิเชลครับ นี่คุณยังไม่ได้ไปทานข้าวกับคนอื่นอีกหรอครับ นี่มันจะบ่ายแล้วนะครับ คุณทำงานล่วงเวลาเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ จริงสินะคะ ฉันยังไม่ได้ทานอะไรเลยอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักฉันอาจจะไปทานข้าวอะค่ะ คุณไปทานข้าวกับผมหน่อยดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวสุขภาพจะเสียเอานะครับ ถ้าคุณหักโหมทำงานขนาดนี้เนี่ย เมื่อเช้าฉันมาสายนะคะ ก็เลยไม่ได้ทานอาหารเช้าด้วยนะคะ แต่ว่าฉันยังมีงานอีกเยอะแยะเลยที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ได้โปรดไปทานข้าวกับผมก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสุขภาพคุณจะเสียเอา คุณจะได้มีแรงมาทำงานต่อไงล่ะครับ คุณโจอี้ชวนฉันไปทานอาหารข้างๆบริษัท แล้วเราก็มาถึงร้าน ฉันควรจะกินข้าวสักมื้อกับเขา ก่อนที่จะกลับไปทำงาน ฉันนั่งพูดคุยกับคุณโจอี้ ระหว่างที่สั่งอาหาร พนักงานที่ร้านบอกว่าวันนี้มีเนื้อย่าง คุณโจอี้สั่งอันนั้นไป ส่วนฉันก็สั่งแกงจืดต้มปลาที่มีลูกชิ้นปลาด้วย คุณโจอี้ถามฉันว่าจะเอาซุปเพิ่มไหม ฉันบอกว่ามันพอแล้ว ฉันไม่อยากกินอะไรเยอะเท่าไหร่ แต่คุณโจอี้ก็บอกว่าอาหารมันเป็นชุด ถ้ากินจะคุ้มกว่า และบอกว่าฉันดูเหนื่อยน่าจะกินเยอะๆหน่อย
น้องสาวผมนะครับเป็นคนที่กินเก่งมาก บางทีเธอก็แย่งอาหารผมกินด้วยนะ แต่บางทีน่ะ ผมก็อยากให้เธอกินเยอะๆนั่นแหละ คุณจะต้องกินเนื้อหมูเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันให้พลังงานมากเลย คุณจะได้มีแรงทำงานนะ
อย่างนั้นเหรอคะ
แม่ของผมนะเลี้ยงผมกับน้อง แล้วก็ให้เรากินอาหารอย่างดีเลยนะครับ น้องผมน่ะก็โตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่น่ารักทีเดียวหรอครับ
เมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่อาจจะดูเพลียๆนะคะ แต่ว่าฉันกินไม่เยอะหรอกเพราะว่าฉันพยายามจะไดเอทด้วยนะคะ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับ ผมอยากจะถามคุณสักหน่อยได้ไหมครับ
อะไรเหรอคะ
คุณมีงานอดิเรกอะไรแล้วก็คุณชอบทำอะไรบ้างนะครับ
ฉันชอบอ่านหนังสือแล้วก็บางทีก็ฟังเพลงอะค่ะ
แล้วคุณชอบอ่านหนังสือแนวไหนล่ะครับ มันดีนะอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีแนวไหนเป็นพิเศษหรอกค่ะ ฉันอ่านหนังสือทั่วๆไปได้ทั้งหมดน่ะ
ตอนนี้คุณอ่านอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ที่คุณชอบอ่านอยู่เนี่ย
ตอนนี้เหรอคะ ก็เป็นนิยายกำลังภายในนะคะ แนวย้อนยุคอะค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลยนะครับ ผมก็อ่านเยอะมากๆเลยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นน่ะ ผมชอบอ่านแนวกังฟูอะไรแบบนั้นนะครับ คุณคิดไหมว่าผมอ่ะดูเหมือนนักแสดงกังฟูหนังกำลังภายในจีนนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
คือแม่ของผมอ่ะบอกว่าผมมาหล่อแล้วก็น่าจะไปแสดงเป็นพวกแนวหนังจีนย้อนยุคนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ มีแต่คนบอกอย่างนั้นน่ะสมัยก่อน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปทำแนวนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าดูจากภายนอกก็อาจจะพอได้นะคะคุณ
คุณคิดว่าไงล่ะครับ
ฉันว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดสำคัญสำหรับการเป็นดารานะคะ
ผมก็ว่างั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ชอบแนวนั้นเลย แม้ว่าแม่น่ะอยากให้ผมไปเป็นดาราก็ตาม ผมไม่คิดจะทำงานเป็นนักแสดงของฮ่องกงอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับ ผมมาอยากจะทำงานอย่างอื่นมากกว่าที่มันโอเคกว่านั้นเนี่ย
ทำไมคุณคิดว่าการเป็นนักแสดงไม่โอเคอะคะ
ก็ผมมันไม่คิดจะทำงานที่ฮ่องกงนานหรอกนะ นี่คุณไม่คิดเรื่องการย้ายไปต่างประเทศบ้างเลยหรือไง
ฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะคะ
คุณน่าจะเริ่มคิดได้แล้วนะครับ ผมว่าอยู่ที่นี่ต่อไปก็อาจจะไม่ได้เจริญก้าวหน้าสักเท่าไหร่ อย่างผมน่ะ คิดว่าผมจะย้ายไปที่อื่นนะครับ
ฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนงานมากนักนะคะในตอนนี้ ฉันเคยคิดว่าทำงานที่ฮ่องกงอาจจะดีแล้ว ถ้าย้ายไปที่อื่นจะดีเหรอคะ
ผมจะวางแผนในชีวิตเอาไว้หมดแล้วล่ะครับ ผมอยากจะไปเรียนต่อที่อเมริกา มันฟังดูไม่เลวใช่ไหมล่ะ ที่บ้านเนี่ยคาดหวังกับผมค่อนข้างมากนะ และผมก็น่าจะมีความสามารถพอที่จะไปทำงานในบริษัทที่ใหญ่กว่าที่อเมริกาเนี่ย ผมอยากจะมีธุรกิจของผมแล้วก็สร้างบ้านหลังใหญ่ที่นั่น มีสวนกว้างๆให้กับครอบครัวของผมที่อเมริกาครับ
ฟังดูเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ดีนะคะ ฉันไม่เคยอยู่ที่อเมริกามาก่อนเลยค่ะ แล้วทำไมนี่คุณไม่ไปเรียนที่อเมริกาเลยตั้งแต่คุณเรียนจบแรกๆอะคะ
ความจริงก็เป็นเพราะว่าแม่ของผมอยากให้ผมหาภรรยาเป็นผู้หญิงฮ่องกงก่อนนะครับ พอผมหาภรรยาได้แล้วเนี่ยถึงจะไปอยู่ที่นั่น แล้วก็จะพาแฟนผมไปด้วย
ฉันเพิ่งรู้นะคะเนี่ย
นี่คุณจบเอกภาษาอังกฤษมาใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณไปอยู่ที่อเมริกาน่าจะเหมาะกับคุณนะครับผมว่า
อ๋อ ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะคะ เราคุยกันก่อนที่อาหารจะมา เขาดูเป็นคนที่ฉลาดดีนะ เหมือนจะวางแผนชีวิตเอาไว้ทั้งหมดเลยด้วย และเขาก็ดูเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย ทำอะไรตามแผนการที่ครอบครัววางเอาไว้ และใช้ของแบรนด์เนม และเขาก็ดูมีฐานะดีทีเดียว ฉันดูจากนาฬิกาที่เขาสวม เขาคงจะมาจากครอบครัวตระกูลดี ตระกูลมีเงิน แล้วพ่อแม่ของเขาก็คงจะดูแลเขาอย่างดีมาตั้งแต่เด็ก และคงจะภูมิใจในตัวเขาสินะ ฉันแอบดูคุณโจอี้ทานข้าว ฉันเห็นน้ำจิ้มหมูย่างติดที่ริมฝีปากของเขา ตอนนั้นฉันก็รู้สึกยังไงไม่รู้ มันไม่เหมือนกับคุณแซมเลย เขาช่างแตกต่างกับคุณแซมจริงๆ ฉันลุกขึ้น และฉันก็คิดว่าฉันอาจจะไปให้พ้นจากที่นี่
นี่คุณทำไมไม่ทานให้หมดก่อนล่ะครับ คุณจะไปไหนล่ะครับ
ฉันนึกขึ้นได้ว่าฉันมีงานด่วนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ฉันจะกลับเข้าไปทำงานที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ฉันว่าฉันกินอิ่มพอแล้วค่ะ
แต่คุณกินไปแค่นิดเดียวเองนะครับ ที่คุณจะกลับไปทำงานเลยเหรอครับ
ค่ะ พอดีว่าฉันจำเป็นต้องไปจริงๆ ขอตัวก่อนนะคะ ฉันเดินออกมาจากร้าน คุณโจอี้เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ตามฉันออกมา ฉันรู้ว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างที่ฉันอยากจะออกมาให้พ้นจากที่ตรงนั้น เพราะว่าฉันอยากจะกลับมาสะสางงานให้เร็วที่สุด วันนั้นฉันกลับมาที่บ้าน ด้วยร่างกายที่อ่อนล้าจริงๆ ฉันเข้านอนเลยและฉันก็คิดว่าฉันควรจะไปเอาเสื้อของฉันที่อยู่ที่ร้านซักรีดใต้อพาร์ตเมนต์ของคุณแซมกลับคืนมา และฉันก็ยังมีเสื้อของคุณแซมที่ยังไม่ได้คืนอยู่ ฉันว่าฉันต้องเอามันไปคืนเธอ ฉันคิดว่ามันเป็นเหตุผลมากพอที่ฉันจะต้องไปเจอเธออีกครั้ง ไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่เอาเสื้อไปคืนเท่านั้น ฉันไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่น ฉันรีบนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุด ฉันจะไปหาคุณแซมตั้งแต่ตอนเช้าเลย ถึงตอนเช้ามาฉันก็แต่งตัวและพร้อมที่จะออกไปข้างนอก แต่แม่ก็ถามฉันซะก่อน
นี่ลูกจะออกไปไหนตั้งแต่เช้าน่ะ มิเชล ลูกจะกลับมาทานอาหารเที่ยงหรือเปล่า
หนูจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ คือหนูมีนัดกับเพื่อนสมัยเรียน เราจะไปแถวตลาดกันนะคะแม่ แค่ไปกินข้าวหนูจะไม่กลับเย็นนะคะ
ถ้าลูกจะไม่กลับเย็น แน่ใจเหรอว่าลูกจะไม่กลับมาเย็นนะจ๊ะ แม่จะได้ทำอาหารของโปรดของลูกเอาไว้ให้กินจ๊ะ ลูกจะกลับมาทานมื้อค่ำหรือเปล่า
ค่ะแม่ หนูจะกลับมาก่อนมืดนะคะ ไปแค่แป๊บเดียวไม่นานหรอกค่ะ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ
แต่ลูกใส่กระโปรงสั้นจัง และนั่นก็เป็นกระโปรงสีขาวด้วย แบบนั้นคนอื่นจะเห็นกางเกงในหนูได้นะ หนูควรจะเปลี่ยนสีกางเกงในเป็นสีขาวหรือไม่ก็เปลี่ยนสีกระโปรงมากกว่านะแม่ว่า มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ใครๆเขาก็ใส่กันไม่มีใครสนใจหนูหรอกค่ะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นอีกอย่าง นี่มันเป็นหน้าร้อนนะคะ อากาศข้างนอกมันก็ค่อนข้างร้อนนะคะ
กระโปรงสีขาวลูกแน่ใจจริงๆเหรอว่าจะไม่เปลี่ยนน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ถ้าต้องใส่กระโปรงสีอื่นมันจะร้อนจริงๆนะคะ
ตามใจก็แล้วกัน วันนี้ยังไงก็รีบกลับบ้านนะจ๊ะลูก อย่าเที่ยวเพลินล่ะ
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะกลับมาทานข้าวกับแม่นะคะ ฉันโกหกแม่อีกแล้ว ฉันโกหกว่าฉันไปหาคุณแซม นี่เป็นครั้งที่สองที่ฉันไม่บอกความจริงกับแม่ แต่ว่าถ้าฉันบอกความจริงกับแม่ทั้งหมด และแม่ได้รู้เรื่องราวของคุณแซมและรู้ว่าฉันไปที่ผับในคืนก่อน แม่จะต้องอกแตกแน่ๆเลย ฉันบอกแม่ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้แม่เสียใจหรือกังวลไปมากกว่านี้ แล้วอีกอย่างฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เจอคุณแซมแล้วก็ได้ เพราะว่าฉันก็แค่ไปเอาเสื้อคืน และฉันก็จะเอาเสื้อของคุณแซมกลับไปให้เธอเท่านั้น ฉันมาถึงร้านเช่าวิดีโอของคุณแซม แต่ให้ตายเถอะร้านมันดันปิด นี่มันวันหยุด แต่ฉันลืมดูไปว่ามีป้ายเขียนบอกข้างนอกว่าวันนี้ร้านปิดนี่นา ฉันลืมสนิทเลย แย่จริงๆ แล้วประตูก็ล็อกดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่ข้างใน ฉันไม่รู้ว่าคุณแซมออกไปไหนด้วย แต่ถ้าฉันไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์ ก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะอยู่ที่ห้องหรือเปล่า เอายังไงดีนะ ฉันอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว ถ้ามาวันอื่น ก็กลัวจะไม่สะดวก ฉันไม่อยากจะเสียเวลาเลยจริงๆ ฉันยืนรออยู่หน้าร้านอยู่พักหนึ่ง ชะเง้อมองหาคน แต่ก็ยังไม่เห็นใครที่รู้จัก และตอนนั้นเองฉันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดหนังสีดำและกระโปรงสีม่วงและสวมแว่นตาดำ ฉันไม่แน่ใจว่าเธอคือคุณซีซิเลียหรือเปล่า แต่เธอก็เดินมาแล้วก็ถอดแว่นตา ตอนนั้นฉันก็ได้รู้ว่าเธอคือเพื่อนของคุณแซมนั่นเอง คุณซีซิเลีย
อ้าว คุณผู้หญิงเมื่อวานนี้คะ ที่ผับน่ะ คุณมิเชลใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นน่ะ คือแซมรีบออกไปจากผับเร็วมากเลย แล้วก็ฉันไม่เจอเธออีกเลยนะเมื่อวานนี้เนี่ย เธอไม่ได้ทำงานอย่างทุกทีน่ะ พวกเธอหายไปไหนกันเหรอ
คือออกมาก่อนนะคะ
เหรอคะ ฉันว่าแซมหายไปนะ ตอนนี้ฉันติดต่อแซมไม่ได้เลยจริงๆ ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนนะคะ
คุณอย่าถามฉันเลยค่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเพิ่งมาถึงนะคะ
แล้วนี่คุณนัดกับแซมเอาไว้เหรอคะ คุณนัดกับเธอไว้กี่โมง แล้วก็จะเจอเธอที่ไหนหรือเปล่า
เปล่าหรอกค่ะ ฉันแค่จะเอาของมาคืนคุณแซมก็เท่านั้นนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าเธออยู่ที่ไหนนะคะ